เรื่องมีอยู่ว่า มีเด็กสาวคนหนึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเลอะเทอะสุดในสามโลก ห้องเหมือนสนามรบอีกจักรวาล เสื้อผ้ากองสูงเป็นภูเขา ขยะล้นเหมือนจะสร้างดาวเคราะห์ดวงใหม่ได้แล้ว แต่เธอก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แบบไม่แคร์โลก จนวันหนึ่งหลังเลิกงานกลับมาบ้าน แล้วช็อกเป็นลมสามตลบ เพราะทั้งห้องสะอาดกริ๊งซะจนพื้นเงาสะท้อนเห็นหนังหน้าได้ชัด เสื้อผ้าที่หมักหมมมา 1 สัปดาห์ก็โดนซักเรียบร้อย แถมเครื่องดูดควันในครัวยังสะอาดจนเงาวับ แทบจะทอดไข่บนเครื่องได้เลย จากนั้นก็เห็นมีโน้ตบนโต๊ะเขียนไว้ว่า ห้องดีๆ ทำไมสภาพเหมือนคอกหมู เดินเข้ามายังไม่มีที่ให้ลงเท้า ขนาดฉันเป็นโจรยังสงสารนายเลย ห้องฉันช่วยเก็บให้แล้ว ขยะกวาดไปตั้งห้าหกถุง พื้นถูสามรอบกว่าจะสะอาด เสื้อผ้าก็ซักให้เรียบร้อย เกือบทำฉันตายคาห้องแล้ว ส่วนเงิน 2,000 ในลิ้นชัก ขอเอาไปเป็นค่าแรงนะ สาวเจ้าพออ่านจบ รีบโทรแจ้งความทันที ไม่ใช่เพราะเสียดายเงิน 2,000 หรอก แต่เพราะไอ้โจรคนนั้นน่ะนะ อยากให้ตำรวจช่วยตามหาให้ที จะได้คบแล้วแต่งด้วยเลย